ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่ผม PlayByB วันนี้ก็กลับมาอยู่ในเกม Final Fantasy กันอีกเช่นเคยนะหลังจาก part ที่แล้วเนี่ยที่เราได้ อ่าทำภารกิจเนาะเป็นการระเบิดเตาปฏิกรณ์หนึ่งละหมายเลขหนึ่งเดี๋ยว อันนี้เราก็กลับมาอยู่ที่สลัม ของ section เจ็ดเนาะโอเค เรามาดำเนินเรื่องต่อเลยดีกว่า บาริตไปไล่คนออกมาจากร้านเนาะ อืม โอเค เราไม่สนใจไปเนาะ โอเคเดี๋ยวเดินสำรวจเมืองสักหน่อย เพราะแบบเหมือน part ที่แล้วเนี่ยที่เล่นไปอ่ะแล้วแบบ ลืมเก็บของบ้างมีอะไรบ้างเนาะตอนนี้ก็ต้องพยายามสำรวจแบบ ให้ครบครบนะ เผื่อเจอของดีอะไรงี้ไง อ้าวตรงนี้เข้าได้ โอ้โห เขาทำอะไรของเขาเนี่ย อืม โอเคเราต้องกลับมาพรุ่งนี้นะเดี๋ยวเขามีอะไรให้เรา เฮ้ยไอ้หนู อืม เอาไปเลยสิบ ก็คือเราให้ตังค์เขาไปเนาะเราจะได้ไปใช้งานห้องเขาได้ คนนี้ล่ะ โอเคมีของให้ซื้อเนาะมีเป็น อะไรบ้างเนี่ย grenade แล้วก็อันนี้คืออะไรนะขอขอเช็คหน่อย แล้วก็มีปืน Assault Gun เนาะซึ่งปืน Assault Gun เนี่ยเรามีละ เอ๊ะเราจะซื้อเลยดีไหม เดี๋ยวค่อยมาซื้อก่อนดีกว่า โอเคออก เอ้ยกดเด็กอีกแล้ว โอเคขึ้นไปชั้นบน ตรงนี้มีห้อง หมาน่ะ เราจะปล่อยมันออกมาได้ปะเนี่ย น่าจะปล่อยไม่ได้เนาะ โอเคชั้นบนนี้น่าจะเป็นที่ที่เด็กคนนั้นหมายถึงอะเนาะ ว่าเป็นบ้านของเขา ช่างมันเรายังไม่ใช้งานโอเคเดี๋ยวเราลงไปหาบาเรตดูดีกว่า โอ้ติดอีกละ บาเรตโต ขอโทษขอโทษ โอเคตอนนี้เราเข้ามาแล้วเนาะ เออมันเป็นไรลูก อืม น้องมาลีน น้องตกใจเลยลูก น้องเขินน้องเขิน ต่อนี้ไป ทิฟ้า โอเค select ไปเลยจ้า ดูเวทกินอย่างอร่อยอร่อยเนาะ อืม เดี๋ยวคุยกับเจสซี่อ่ะ <laughs> โอเคคุยกับบิ๊กเนาะ อืม บิ๊ก บิ๊กก็ประมาณชวนเราดื่มอะไรอย่างงี้ไง เราก็จะไม่ไม่ปฏิเสธเนาะแล้วก็กลับไปคุย <laughs> ไปคุยกับทิฟ้าหน่อย อืม ทำไมคุยกับใครไม่ได้ บาเลต เออ ลูกกับพ่อได้เจอกันน่ารัก โอเคตอนนี้บาเลตกำลังจะลงไปฐานลับเนาะ เดี๋ยวเราก็ต้อง ตามไป แต่ก่อนตามไปเราขอไปคุยกับทิฟ้าหน่อย อืมอันนี้อืมอันไหนดีตอนนี้ดีกว่า เพื่อไม่การเสียน้ำใจเนาะ <laughs> เพราะอะไรมาให้เรากินเนี่ย อืม โอเคเราลงไปหาบาริโตะเลยดีกว่าเนาะ ทำอะไรกันเนี่ย โอ้โหบาริตนี่ซ้อมหนักเลย โอ้ <laughs> อยู่ๆก็โดนต่อย อ่า จะทะเลาะกันแล้ว <laughs> บิ๊กลงไปนอนแล้ว อ่า อยากไปถามบิ๊กยังบิ๊กเป็นไงบ้างแต่ติดบาเลตอะโอเค คือเราทะเลาะกับ เอ่อ เจ้าบาเลตเนาะตอนเนี้ย โอเค เดี๋ยวเราออกมาก่อน อืม เอ๊ะ ทิฟ้าตามมา อ่า เราจะตอบอะไรดี ตอนนี้แล้วกัน เราต้องรักษาน้ำใจ เรื่องไง ทิฟ้าเนาะ เราต้องรักษาน้ำใจแฟนเราสิ <laughs> อ่า ผมเป็นคนเชียร์ทิฟ้าเปล่า อ่า เราลึกชาติก่อนตอนนี้ เราลึกถึงความหลังในอดีตแล้วเนาะ อืม มาเจ้าหนูคราว อืม เขาก็คือเป็นเพื่อนกันตั้งแต่เด็กเลยเนาะ เขา เขาก็ชอบคอกันตั้งแต่เด็กนั่นแหละ ประมาณนั้น อ้าว หายไปไหนละ อ๋อ ปีนขึ้นไปข้างบนเนาะ งงงเรางงอะ อืม เหมือนมันจะโดนบังคับอะเนาะ เป็นเขาเรียกเป็นคำถามเชิงบังคับตอบอะ ให้เราสัญญา โอเคเราก็สัญญาไปเนาะ ตอนนี้เราก็ นึกถึงคำสัญญานั้น อืม มันกำลังทวงกำลังทวงกันอยู่ อ่าบาริตก็โผล่มา อ่าโยนโยนเงินมาให้เราเนาะหนึ่งพันห้าร้อยกิล คือชอบ ความแบบกัดกันระหว่างบาริตกับเจ้าคลาวอะเนาะ มันดูฮาดีอะนะต่อรอง แบบ เราเนี่ยจะขอสามพัน แต่บาริตให้แค่สองพัน อ่าตื่นละ ไปกันเถอะ บาริต อืม โอเคเดี๋ยวเราจะไปที่ section ห้านะ ไม่ material อืม โอเค ได้เจ้า material มาแล้วเนาะ ซึ่งเราก็ไม่ได้เขาสอนเลยว่าใส่ยังไง โอเค เดี๋ยวเราค่อยไปใส่เองแล้วกัน โอเค เดี๋ยวเราต้องไปร้าน เมื่อกี้เนาะ ที่บอกให้เราไปหาพรุ่งนี้ไง มารีนทำอะไรลูก โอเค ก่อนอื่นเลย material ตอนนี้เรามี lightning กับ อ่า ice อยู่เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว material งั้นเป็น barret แล้วกัน restore เอา barret แหละ เพราะ barret ถึกดี แล้วเรามี material อย่างอื่นอีกปะ ไม่มีแล้วเนาะ โอเค ไม่เป็นไร ไปร้านที่เขานัดพบเราไว้ดีกว่า นี่นี่ โอเค เราต้องไปที่ชั้นสอง ฮะ โอเค น้องหมาออกมาแล้วตอนนี้ เฮ้ย เอ่อ ปุ่มเมนู แล้วปุ่มเมนูมันปุ่มไหน ขอไปดูแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง โอเค รู้ละ สปีก อืม เดี๋ยวลองมานั่งดูปุ่มอีก อืม ไป ลงไปดีกว่า ไปที่ไหนต่อได้อีกวาง อันนี้เข้าได้ยังเนี่ย เข้าได้ละ อ่า ร้านนี้เขาขายอะไรเนาะ มีว้าวฟิลิกดาว แล้วก็พวกเวทเนาะ อืม เรามีเวทสายฟ้าน้ำแข็งแล้ว เดี๋ยวเอาเวทไฟสักอันหนึ่ง ฟินิกดาวสักหน่อย อีกสักอันหนึ่งแล้วกัน โอเค เดี๋ยวเราใส่ material ให้ทิฟ้าก่อนเนาะ อยากรู้ว่ามันเปลี่ยนปืนได้ยัง ยังเหรอ อืม อ๋อ นี่ไง เปลี่ยนได้แล้ว โอเค ได้มาสองสล็อตเนาะ ส่วนคราว ส่วนคราว ไม่มีเนาะ ยังใช้ Buster Sword เหมือนเดิม โอเค แค่นี้แหละ ไป ลุยกัน เราต้องไปที่สถานีรถไฟ เอา เอา มีคนมากั้น